สวัสดีค่ะ เช้านี้แม่ดาจะต้มโจ๊กนะคะ โจ๊กที่คุณพัดส่งมาให้นะคะ สองกล่อง ใส่ลงไปเลย นี่ไข่หนึ่งใบ แม่ดาจะต้มใส่พร้อมกันเลยนะ สองห่อ
โอ้ กล้วย คุณหนูเรามีกล้วยมาด้วย
จ้า
เห็นหน่อไม้อยู่ที่บ้าน
จ้า
ใครเอาไปให้
แม่ดาจ้า บอกให้มาเอาแล้วไม่มาเอาก็เลยเอาไปส่ง
โอ้โห วันนี้มาขอบคุณเพื่อนนะคะ
จ้า
เอาหน่อไม้ไปให้ตั้งตอนหนึ่งนะคะ
หนึ่งหน่อ
หนึ่งหน่อ เอ้า อันนี้ต้มอะไรคะ
โจ๊กค่ะ
อ๋อ
โจ๊กที่คุณพัดส่งมาให้
อ๋อ ใส่กี่ห่อ นี่ใส่กี่ห่อ
สองห่อ
ใส่สองห่อเลย ต้องทานอ่อนๆ
ห่อเดียวไม่อิ่ม
อ๋อ ใช่ วันนั้นเห็นกิน
สองห่อ
สองห่อ
วันนี้ก็กินสองห่อ
ไม่ โจ๊กกินห่อเดียวไม่อิ่มจริงนะ
ไม่อิ่ม ยิ่งคนกินจุ
ไม่ เขาใส่อยู่ เขาใส่อยู่ เออ นะคะ
คนกินจุ
นี่นะคะ
มันต้องสามห่อ
เออ เอากินไป เมื่อคืนลุงไลฟ์สดบอกว่าให้เจ้าไปช่วยกันหาเต่าดิ หาเต่าอยู่ในนา เมื่อวานลุงไถนาเจอเต่า
เหรอ
ใช่ แปลงน่าจะเป็นตรงบ้านย่าชิหรือเปล่า
ตัวใหญ่ไหม
ไม่รู้ ป้าเห็น พอดูคลิปป้าอยู่
เออ ขนาดน้องยูน่ะก็ยัง
เมื่อคืนลุงไลฟ์สดอยู่ก็เลย เออเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเช้าๆ อากาศไม่ร้อน
ไม่ต้องใช้หวิง
ลุงบอกว่าเดี๋ยวลุงจะเอาน้ำออก
อ๋อ
เออ ช่วยชีวิตเต่า ลุงพูดว่าอย่างนั้น
ก็สวิงไง เอาไปซ่อนนะ
เออ แกให้เจ้านั่นแหละ เอาสวิงไปซ่อน
เออ เอาไปซ่อน
ถ้าไม่เห็นเดินๆ เราก็ซ่อนทันอยู่ นี่โอ้โห มองไปวันนั้น
เออ เราต้องเอาน้ำออกก่อน
นั่นแหละ แกบอกให้ป้าดาเอาสวิงไปซ่อนดูก่อน
เราก็เจอปลาช่อนค่อย เจอปลาช่อนค่อยตัวเท่านี้
โอ้โห ก็ลุงบอกว่าถ้าไม่เจอก็ต้องเอาน้ำออก
เอาน้ำออก
แล้วก็สูบน้ำเข้าใหม่
เออ
จ้า แกคือแบบว่าไม่ได้เอาออกหมด ใช่ มันไหล
มาค่ะ กินโจ๊กนะคะ ฝนก็ลงปรอยๆ อีกแล้วนะคะ วันนี้กินอาหารเบาๆ ค่ะ ตอนแรกว่าจะแกงปลากระป๋องนะคะ นึ่งข้าวเหนียวสุกแล้วนะ แต่ว่าอุ๊ย กินโจ๊กดีกว่าง่ายดี โจ๊กสองกล่อง โจ๊กสองกระป๋อง แม่ดาก็ใส่ไข่ใบหนึ่ง
ปากท้องกับเสือพาไป
วันนี้บอก
ไม่รู้เสือทำอะไรกิน ก็บอกเสือทำกับข้าวเลยแค่นี้นะ เดี๋ยวป้าจะไปซักผ้า
กินโจ๊กเสร็จแล้วก็จะออกไปเปิดประตูนะคะ สองพี่น้องนี่ก็กิน อ่ะ กิน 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 กินไปลูกเอ้ย จะต้องหายามาใส่ โดนหมากัดเนาะ เป็นแผลตั้งบักใหญ่หนึ่ง จำปีไม่เห็นเลย สงสัยไปรออยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเอาไปให้กินกับน้องจำปา ดอกไม้อะไรทำไมสวยจังนี่ ป้า สวยๆ เนาะ ดอกสีชมพู หรือว่าแบบนี้บ่ที่พี่นามิโกะเอามาให้แม่ดาปลูกนะ เขาบอกว่าปลูกในกระถางหรือว่าปลูกในต้นไม้ใหญ่เนาะ โอ้ สวยมากเลย
เอ้า มาครับ
สวัสดีจ้า โอ้ จ่าเอ็มมาฮอดแต่เมื่อคืนนี้บ่
ยังไง สบายดี
จ้า
แค่นี้แล้ว
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ทีมงานไปใส่เบิดเนี่ยท่านลงมาบอก
ทีมงานไปหาเต่า เห็น
ฝนสิตกแน่นอนเลย
เห็นแอนบอกว่าชวนกันไปหาเต่าแต่แม่ดาออกมาเปิดประตูก่อน ว่าลุงไถนาเจอเต่าไง ออกมาเปิดประตูก่อน เสียงจำปีร้อง ไปเราไปเปิดประตูกันนะคะ โอ้ ดอกไม้สวยจังเลย ดอกสีแดงนี่ ดอกสีแดงดอกไม้ยามเช้าเนาะยังมีน้ำค้างอยู่นะคะ มันก็จะเย็นเนาะ ดอกไม้ทางนี้ก็คงยังออกดอกสวยงามอยู่ ตะบองเพชร สูงขึ้นไปเลยเนาะ ต้นไม้ใบไม้โอ้ดูพริกค่ะ ดูพริกต้นนี้สิ ดก ดกมากเลยแล้วก็สวยด้วยมัน ไม่เน่าเนาะ จำปา มาลูกมา มาเร็ว มาเร็ว จำปามาหาแม่ อ๋อมาลูกมาปะ ปะปะปะ มาดูต้นผักหวานแม่ดา โอ้ยยังมีชีวิตรอดอยู่ ไปเปิดประตูกันก่อน จำปาเอ้ย หิวบ่ลูก หิวบ่โอ้ยกินหญ้า จำปากินหญ้ารอแล้วกินผักเนาะ กินผักรอกินผักรอ จำปากินผักรอ เดี๋ยวมาดูดอกไม้ฝั่งทางนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ แม่ดาก็คิดถึงนะไม่ได้ ตั้งแต่แม่ดากลับบ้านไปยังไม่ได้เดินมาดู โหดอกไม้ที่แม่ดาเอามาปลูก กำลังขึ้นกำลังงามดอกสีขาวๆ แต่ว่าดอกอันนี้ก็ คงจะหมดอายุ ร่วงโรยไปตามวันเวลา เราก็หว่านใหม่ให้มันขึ้นใหม่เนาะ มีปลาไหมเนี่ย เห็นน้ำ อุ้ยน่าจะมีปลาอยู่นะ ดูจำปาตามแม่ต้อยต้อย ดอกไม้ก็กำลังขึ้นใหม่เนาะอีกแป๊บเดียวก็ออกดอกแล้ว ว่าไงจำปาหิวไหมลูก โอ้ดอกไม้บ้านป้าอ้วนก็กำลังงามนะ FC นี่กำลังงาม อุ้ยแต่ว่าแม่ดาเจอเห็ด ว้าว เจอเห็ด นี่อันนี้คือเห็ดขอนขาวนะนี่ โอ้ เห็ดขอนขาว เอาไปแกงใส่ผักสะอม ป้าได้จุ่มบักใหญ่หนึ่ง แกงใส่ผักสะอม ทำไมฝูงนกเยอะแท้ มันมาทำอะไรกัน ดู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  ฝูงนกนี่มาทำอะไรกันทำไมเยอะจัง ดูสิ FC เอา มันมาทำอะไรกันตรงนี้น่ะ มันมาซุ่มนุมอะไรกันทำไมเยอะจัง หรือมันมาเก็บกินหนอนที่อยู่ต้นดู โอ้สงสัย มันมาเก็บกินพวกหนอนที่มันอยู่ในต้นดู อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำไหลเนาะเดี๋ยวฝน ลงมาปลาก็ขึ้นไปตามน้ำนะคะไปตามคลองเนาะอันนี้ฝนไม่ตก ก็เลยไม่เห็นมีปลานะคะ จำปาจะข้ามได้ยังไงลูก มาเร็วกระโดด กระโดด โอ้โหเก่ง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  จำปาเก่งจังเลย โอ้โหแปลงเพาะชำเดี๋ยวมาดูเห็ดละโงกสิ ออกอีกหรือเปล่า เห็ดละโงก ดาวเรืองเนาะ ดาวเรืองก็ดอกใหญ่นะ เห็ดละโงกมันออกแถวนี้แล้ว ตรงนี้ไม่มี โอ้ ดาวเรือง แม่ดาจะเอาดาวเรืองนี่ไปปลูก มันกำลังออกดอกนี่ อุ้ย ดอกใหญ่มากเลยนะ FC นี่ จะเอาดาวเรืองนี่แหละไปปลูก เนาะ ปลูก กำลังออกดอก เอาไปปลูกในกระถาง กำลังออกดอกใหญ่มากเลย งามงามด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดอกไม้สีขาวก็สวย สีอะไรก็สวยนะคะ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ